ภารกิจทำบุญแจกอ่าเขาเรียกว่าอะไรทำบุญถวายเพลพระบายศรีสู่ขวัญแจกนะฮะ
แล้วมาแห้งเลยอ่ะ
แหงก็คนบ่ตก
แต่ก็ไม่หนาวค่ะพี่
ยาวถึงตรงนู้นเลย
ยาอยู่ปีนี้ยาอยู่ซึกว่าสิหลายยา
อืม
ขึ้นไปพูนพุ่น
ไปฮอด
นี่ฮอดพี่ด้วยนี่ต่างเมื่อกี้มา
มันสิบสามไรถึง
จ้าสิบสาม
อันนี้สิบสามนี่
โอ้โอ้ไปมากไป
ผมยังไม่ได้เข้าไปตอบในคอมเมนต์นะครับ แต่ละโพสต์เพราะว่าก็ยังว่าท่านได้
พอปะ
ว่างต้องเฮ็ดพิธีแล้วก็ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ภารกิจทั้งรับแขกรับพี่น้องที่มาหาบ่
เจ้าสิเฮ็ดอันอีหยังก็ สวนหยังก็
สวนหยังนี่สวนหยังที่สิอยู่เลิกปานนี้
อันโคกหนองนา
โคกของน้องหน้าของผู้ใดแม่
เออ มองลง
อุ้ยน้ำคือแห้ง
น้ำมันบกคักแล้วมันก็
ป้า
ตกนั่นนี่แล้ว ไปว่างๆ
อืมคือบ่มีหม่องลงไปน้อง
นี่พอ
นี่ล่ะมันจะมีหม่องลงอยู่ดอกปะ
ลง
ถึงแล้วลูก
ลงไปทำบุญเอานายถือกล่องอันนี้ โอ้นี่เดี๋ยวนุ่ง
นี่นี่เขียวๆนี่เอาลงน้ำได้ตามเลย
โอ้ยพอดีเลย กินผักบุ้ง
ลงบ่บ่ต้องลงหรอกอยู่พุ่นล่ะลบอยู่พุ่นก็ได้ อันนี้เป็นห้วยยาวถึงแม่น้ำชีเลยนะครับผม มีเต่าด้วยนะครับ
ลงลงหัวละตอนตามแล้ว
ดังแดง
อืม ตรงมาแปลนี่มันเลยหัก